แจกฟรีค่ะ ข้าวก็แจกฟรีค่ะ แจกฟรีแจกฟรี แจกฟรีค่ะ แจกฟรีค่ะแจกฟรีเอาไหมลูก มันมันมาถ่ายมาราคาเนี่ยราคาเงิน รับขนมไหมคะแจกฟรีค่ะจอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนแจกฟรี
อาน้ำกินแจกฟรีลูก
เอาไปกินนะคะเอาไปบอกกันเด้อ แจกฟรีค่ะแจกฟรีค่ะ ค่ะมีน้ำด้วยนะ น้ำมาไหมคะน้ำไหม น้ำดื่มพ่อเปิดน้ำหน่อยเปิดน้ำมาแจกหน่อย ขนมมาลูกขนมมาขนม เอาน้ำเอาน้ำ เอาอีกไหมคะ